สวัสดีครับผมศิวัฒ ศตชยานนท์ครับต้องขอขอบพระคุณท่านประธานผู้ก่อตั้งบ้านสุภาพปรางพัฒน์นะครับก็คือท่านวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์นะครับที่ท่านได้เป็นคนที่แนะนำให้ผมได้รู้จักกับธุรกิจและก็สินค้าที่ดีของบ้านสุภาพปรางพัฒน์ผมเลยตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจด้วยก็คือเหตุผลหลักๆก็คือ ท่านประธานผู้ก่อตั้งนั่นเองครับนะครับท่านเป็นคนที่แบ่งปันและก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมามากกว่า 20 ปีครับเพราะฉะนั้นท่าน ก็จะรู้ถึงนะครับหลักการบริหารของบริษัทเป็นอย่างดีนะครับท่านต้องการเปิดบริษัทบ้านสุภาพปรางพัฒน์เพื่อ เป็นมรดกให้กับลูกชายของท่านคนเดียวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสัยของท่านแล้วเป็นคนที่แบ่งปันชอบช่วยเหลือนะครับชาวบ้านอยู่เป็นนิสัยครับแล้วก็มาทำงานที่นี่อุ่นใจครับเป็นบ้านหลังที่มีความอบอุ่นมากครับและที่สำคัญนะครับข้อที่2ก็คือ มี คณะกรรมการบริหารที่ทำงานร่วมกับท่านนะครับและก็เป็นโค้ชที่คอยให้ความรู้นะครับในคอร์สต่างๆของบริษัทอย่างเช่นมีการ OPP นะครับทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มเราทำออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอยู่ที่บ้านท่านก็มีความรู้ได้นะครับแล้วก็มีคอร์สพัฒนาผู้นำอย่างเช่นคอร์ส แฟนพันธุ์แท้นะครับแล้วก็ก่อนที่แฟนพันธุ์แท้ก็จะเป็นคอร์สคน 100% นะครับเพื่อจะมาเรียนรู้เรื่องของธุรกิจ เครือข่ายนะครับให้ถ่องแท้เข้าใจถึงระบบในการทำงานนะครับและที่สำคัญครับที่นี่มีรายได้นะครับมีเงินเข้าบัญชีทุกๆวันศุกร์นะครับทำไปเรื่อยๆก็ อยู่ในนี้ในธุรกิจนี้นานก็จะมีเงินเดือนนะครับเริ่มจาก 3,000 5,000 10,000 20,000 30,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็มีกองทุนรถยนต์นะครับยังไม่พอครับยังมี All Sale 5% จากยอด PV ทั่วประเทศนะครับจ่ายเป็นรายเดือนทุกๆเดือนนะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่เรามีระบบนะครับทางออฟไลน์และออนไลน์ในการทำงานนะครับมี Diamond Camp นะครับตัวอย่างแคมป์ที่พัฒนาผู้นำด้วยนะครับ Diamond Camp แล้วก็มีการท่องเที่ยวนะครับท่านมาอยู่ที่นี่แล้วท่านได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรายได้แล้วก็มีการท่องเที่ยวนะครับเมื่อเรามาทำธุรกิจนะครับเครือข่ายนะครับที่ขาดไม่ได้คือสุขภาพต้องดีนะครับทำให้เรามีความสุขและก็มีเวลานะครับสุดท้ายก็มีรายได้นั่นเองครับวันนี้ผมดีใจที่ได้ร่วมงานกับบริษัทบ้านสุภาพปรางพัฒน์และก็มาขยายองค์กรสร้างทีมนะครับ ก็เป็นที่อุ่นใจนะครับเมื่อเราเลือกแล้วนะครับบริษัทต้องมั่นคงนะครับในอนาคตเนี่ยและก็สินค้าเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดแน่นอนครับสินค้าสำคัญมากครับกินแล้วเห็นผลไวนะครับและก็เป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพร่างกายของคนไทยได้อย่างแท้จริงครับและที่สำคัญก็คือ มูลค่าสินค้านะครับเป็นหลักร้อยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราคุยแล้วเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากที่จะร่วมลงทุนกับบ้านสุภาพปรางพัฒน์ครับผมก็ขอฝากนะครับในการเลือกบริษัทนะครับทำไมผมเลือกมาร่วมธุรกิจด้วยก็เหตุผลทั้งหมดครับ ก็ฝากไว้กับทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณท่านประธานผู้ก่อตั้งอีกครั้งครับท่านวรพัฒน์นิธิธนพัฒน์ครับที่ได้ มีบริษัทมีบ้านหลังนี้นะครับที่อบอุ่นให้กับพวกเราได้อาศัยอยู่ร่วมกันครับขอบคุณมากครับ